สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ คือเอ๋เป็นเป็นหวัดอยู่นะ เป็นหวัดมาหลายวันแล้วล่ะ อาจจะพูดไป พูดไปจามไป ฟึดฟึดฟัดฟัด พูดไม่ชัดอะไรแบบเนี้ย บางครั้งอ่ะ เออ เราจะเพิ่งรู้สึกเสียใจ เมื่อใครบางคนน่ะที่เรารู้สึกรัก รู้สึกชอบ รู้สึกผูกพันน่ะ เสียชีวิตไป ไม่มีใคร มันไม่มีใครที่จะหนีพ้นความตายหรอก ต่อให้มี เอ่อ ต่อให้มียาอายุวัฒนะ ต่อให้มียาอายุวัฒนะ เออ ยาอายุวัฒนะเนี่ย มันก็แค่ยืดอายุ จาก เจ็ดสิบ ปีเป็น แปดสิบ ปี มนุษย์สามารถอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีด้วยเทคโนโลยีสเต็มเซลล์ คือแต่เอ๋เชื่อนะว่า เออ คนดีตายง่าย เอ๋เชื่อนะ เอ๋เชื่อว่าคนดีอ่ะตายง่าย เพราะว่าเขาขอลงมาเกิด ใช้กรรม พอเขาใช้กรรมหมดแล้ว เมื่อเขาใช้กรรมหมดแล้วอ่ะ เขาก็ป่วยตาย อันที่จริงอ่ะ คือ บางครั้งอ่ะ เอ๋ก็รู้สึกนะว่า เออ ทำไมคนที่มันควรจะตายมันไม่ตาย แบบ ทำไม ทำไมคนที่มันควรจะตายอ่ะ มันไม่ตาย คนที่มันควรจะตาย มันก็อายุยืนยืนเหลือเกิน คนที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน คนที่ไม่ใช่คนดี คนที่ทำให้คนอื่นน่ะ เสียใจ อายุแม่งยืน แต่คนคนดีๆอายุสั้นตายเร็ว เด็กมหก ขี่มอเตอร์ไซค์ ซ้อนสาม เจอไอ้ ทาสยาบ้า ขับรถเฉี่ยวรถมอเตอร์ไซค์ คว่ำ มันลงจากรถมาลงจากรถมาไม่ได้ช่วยเอาปืนลูกซองยิงตายหมดเลย ยิงแบบโหดเหี้ยมทารุณเอาปืนลูกซองยิงเข้าหน้าเด็กผู้ชายแล้วก็ยิงตายหมดเลย ไม่ ไม่ได้มีไม่ได้มีความแค้นต่อกันมาก่อน ไม่เคยรู้จักกัน ไม่เคยรู้จักกันเลยไม่ได้มีความแค้นต่อกัน ยิงเขาตายเพราะอะไรเพราะพวกเนี้ย เป็นทาสยาบ้าจิตหลอนจิตไม่ปกติเป็นโรคจิต คนที่เสพยาบ้านานๆอ่ะมันจะกลายเป็นโรคจิต แล้วคนโรคจิตเนี่ย คนโรคจิตเนี่ย สามารถฆ่าใครก็ได้ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ คนที่มันเป็นทาสยาบ้ามันจะฆ่าใครก็ได้ เอามีด ไล่ฟันคน เดินแก้ผ้าเอามีดไล่ฟันคน แล้วก็แปลกนะ ส่วนใหญ่คนดีๆอ่ะ ป่วยตายหมดเลย คน จิตใจดีๆอ่ะที่ หาได้ยาก การการที่ การที่ตัวเราอ่ะได้ได้มีโอกาสได้รู้จักคน ที่เป็นคนจิตใจดีเนี่ย คือตัวเอ๋อะเอ๋คิดว่าคือเราโชคดีนะ การที่ตัวเราอ่ะได้มีโอกาส รู้จักคนที่ จิตใจจิตใจก็ดี หน้าตาก็ดีฐานะก็ดี การศึกษาหน้าตาดีฐานะดีการศึกษาดีจิตใจดี แต่อายุสั้น ทำไม บางคนติดโควิด ไม่ตาย บางคนติดโควิด ตายเลย แล้วเดี๋ยวนี้เชื้อโรคมันก็มีความ คือทุกวันนี้ เชื้อไวรัสที่มันแพร่ระบาดในอากาศอ่ะมันเยอะคือทุกวันนี้เชื้อโรค เชื้อโรคในอากาศอ่ะมันเยอะ แล้วเชื้อโรคอ่ะมันเป็นเชื้อโรคสายพันธุ์ใหม่ มันเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่อ่ะ พอร่างกายเราติดเข้าไปอ่ะเราไม่มีภูมิ โอกาส ตายมี หวัดปกติ ก็แค่ตัวร้อนตัวร้อนเป็นไข้เจ็บคอมีน้ำมูกไอ แต่ว่าเชื้อโควิดกลายพันธุ์เนี่ย มันทำให้ ปอด ปอดเนี่ยมันโจมตีที่ปอด ทำให้หายใจไม่ออก ตาย คือเราไม่รู้ตัวเลขที่แน่นอนว่า คนที่ตายเพราะ คนที่ตายเพราะโควิดเนี่ยเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่าคนที่ตายเพราะฉีดวัคซีน ก็เยอะ คนที่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วตาบอดก็มี เราไม่รู้ว่าอะไรแย่กว่ากัน คือเอ๋ก็ไม่รู้นะว่า ถ้าคนคนนี้ ถ้าคนคนนี้ เขา ไม่ได้ไปฉีด เขาจะเป็นอะไรไหม เพราะว่า ไอ้ที่ตายอ่ะ ก็คือฉีดแล้ว ฉีดฉีดวัคซีนแล้ว แต่ก็ยังติดเชื้ออยู่แล้วก็ป่วย ป่วยหนักด้วยแล้วก็ตาย คือเอ๋ไม่แน่ใจอะว่า เขาตายเพราะอะไร เอเอไม่แน่ใจว่าที่ ที่เขาฉีดฉีดไปเนี่ยมันช่วยอะไรไหมเพราะที่เห็น หลายคนที่ฉีดยาแล้วแต่ก็ยังติดเชื้ออยู่ หลายคนน่ะฉีดยาไปแล้วแต่ก็ยังติดเชื้ออยู่ แล้วป่วยหนักด้วย เสียชีวิตก็มี ถ้า ถ้าใครบางคนนะ เออ ถ้าใครบางคนน่ะ ต้อง ต้องตายตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย เอ๋คิดว่าเป็นกรรมนะ อาณาปาติบาตอ่ะ เขาเรียกว่ากรรมตัดรอนอ่ะ เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คนที่ คนที่ตายตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย เอ๋มองว่าเป็นกรรม คนที่แบบอายุยี่สิบตาย อายุยี่สิบห้าตายเนี่ย คือเอ๋มองว่าเขาตายเพราะว่าเขาต้องใช้กรรมเลยอายุสั้น เพราะว่าเกิดมายัง ยังไม่ทันได้สะสมบุญบารมีไง คนที่ตายตั้งแต่อายุยังน้อยอ่ะ ยังไม่ได้บวช ยัง ยังไม่เคยบวช ยังไม่ได้สะสมบารมีอ่ะ ตายอ่ะ เออ แต่ว่าคนที่ทำบุญเยอะ คนที่ คนที่บริจาคเงินทำบุญบ่อย คนที่จิตใจดี คนที่ชอบช่วยเหลือคนเป็นคนดี เป็นคนจิตใจดี ทำบุญก็เยอะ ช่วยเหลือคนก็เยอะ อย่างหมอ หมอสงวนน่ะ ที่ อ่า วางรากฐานน่ะ คนที่ อ่า คิดแนวทาง สามสิบบาทรักษาทุกโรคอ่ะ หมอสงวนน่ะ ก็ อ่า เป็นมะเร็งปอดตาย ทั้งที่อายุก็ยังไม่มากเท่าไหร่ คือเอ๋มองว่า คนที่ตายตั้งแต่อายุยังน้อยอ่ะ นั่นก็คือเขาใช้กรรม แต่ถ้าเป็นคนที่สะสมบุญบารมีมาเยอะๆ คนที่ลงมาเกิดเป็นหมอ คนที่ลงมาเกิด แล้ว เอ่อ ช่วย ช่วยเหลือคนน่ะ อาจจะไม่ใช่เพราะเขาต้องใช้กรรม แต่มันเป็นเพราะว่าเขาหมดเวลาบนโลกใบนี้แล้ว คนที่ลงมาเกิดเพื่อช่วยเหลือสังคมอ่ะ ให้ ให้มันดีขึ้นน่ะ คนที่ลงมาเกิดเพื่อสะสมบุญบารมี คนที่ลงมาเกิดแล้วช่วยเหลือผู้คนน่ะ พวกเนี้ยส่วนใหญ่อะ พอดวงถึงฆาตอะก็จะป่วย ก็จะป่วยอะ แล้วก็ ตายไป เพราะว่า เอ่อ เขาหมด เขาหมดเวลาบนโลกมนุษย์แล้ว คนที่ คนที่หมดเวลาบนโลกมนุษย์น่ะ ก่อนตายอ่ะ เขาก็จะชอบฝันเห็นอะไรแปลกๆอ่ะ ฝันเห็น คนที่กำลังจะหมดอายุไข คนที่กำลังจะตาย คนที่ กำลังจะหมดอายุไข ก็จะชอบฝันเห็น สวรรค์ ฝันเห็น บ้านบนสวรรค์ ก่อน ป่วยหนัก ก่อนจะป่วยหนักๆ ก็จะชอบฝันเห็นสวรรค์ ฝันเห็นสวรรค์ ฝันเห็นบ้านของตัวเองบนสวรรค์ ฝันเห็นบ้านของตัวเองใน ภพ พญานาค คนที่ ฝันเห็นบ้านของตัวเองอ่ะบนสวรรค์น่ะ เอ๋ขอเตือนเลยนะ มีสิทธิ์ตาย มีสิทธิ์ตาย อาจจะป่วยตาย หรือประสบอุบัติเหตุ ตาย ทุกครั้ง ทุกครั้งเลยนะ ทุกครั้งที่เอ๋อะฝันเห็น บ้านของตัวเอง บนสวรรค์น่ะ หลังจากนั้นน่ะจะป่วย ป่วยหนักด้วย ทุกครั้งที่ฝันเห็นบ้านของตัวเองอ่ะบนสวรรค์น่ะ สิ่งที่ตามมาก็คือ ไม่สบายป่วย มีเรื่อง การ การฝันเห็นบ้านของตัวเองบนสวรรค์ จึงเป็นการเตือน เป็นการเตือน เพราะ เมื่อเราลงมาเกิดอะ เราจำไม่ได้หรอกว่าเราอะ เคยพูดอะไรไป เมื่อเราลงมาเกิดเราเราจำไม่ได้หรอกว่า เราอะไปสัญญิงสัญญาอะไรกับใครไว้อะ เราจำไม่ได้ คือ คนที่หมดอายุไขแล้วอะนั่นก็คือเขาหมดเวลาบนโลก เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าอยากจะ ถ้าอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ ถ้ายังอยาก อาศัย อยู่บนโลกใบนี้ ต่อ ถ้ายังอยากจะมีชีวิต อยู่บนโลกใบนี้ต่อไป ควรจะ สะสมบุญบารมี ให้มาก นรกสวรรค์มีจริงสิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนรกสวรรค์น่ะมีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงถ้า ถ้าคุณน่ะ ไม่เชื่อ ก็ไม่เป็นไรอะค่ะแต่ว่ามันมี ผู้หญิงผู้หญิงอายุน้อยๆผู้หญิงอายุยี่สิบแปด หน้าตาสวยๆรูปร่างดี ฆ่าตัวตาย อายุยี่สิบห้าเป็นมะเร็งตาย อายุสามสิบ ป่วยตาย คือ เมื่อคนเมื่อคนคนนั้นน่ะ เมื่อคนคนนั้นน่ะเขาจากไปอ่ะ เมื่อ คนคนนั้นน่ะเขาตายไปอ่ะเราถึงเพิ่งจะเข้าใจอ่ะว่า คนคนนั้นน่ะเออ เขามีคุณค่านะ อย่างแตงโมเนี่ย เออพอเขาตายไปอ่ะเราถึงเพิ่งไปดู เพราะว่าอ่าผลงานละครอ่ะมันเยอะ ดาราที่เล่นละครดังๆอ่ะ ดาราที่เล่นหนังเล่นละครอ่ะ มันมีเยอะ แล้วก็ ถ้าเรื่องไหน ถ้าเรื่องไหนเราชอบเราก็ดูเรื่องนั้นอ่ะ คนที่เป็น คือคนที่เป็นดารานักแสดงอ่ะ ก็เหมือนเป็นคนที่ อ่า ถูกเลือกมา คนที่เป็นหมอ คนที่ คนที่ทำอาชีพเป็นหมออ่ะ ก็เหมือนกับว่า เอ่อ เขาก็มีบุญ เขาก็ต้องเป็นคนที่มีบุญบางอย่าง เขาถึงมาทำอาชีพหมอเพื่อช่วยคน ก็ต้องเป็นคนที่มีบุญน่ะ ถึงได้มาเป็นหมอ เขาถึงได้รักษาคนช่วยคน คือเอ๋เห็นน่ะ คนที่ทำบุญเยอะแล้วอายุสั้นน่ะ คือตัวเอ๋เห็นมาแล้วนะ คนที่ทำบุญเยอะมากเลย แล้วมาตายช่วงโควิด ก่อนที่คนคนนี้เขาจะเสียชีวิตตายอ่ะ เขาฝันเห็นบ้านของตัวเองบนสวรรค์ ซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่เป็นคฤหาสน์เลย แล้วเขาทำงานหาเงินได้เยอะ ตัวเขาอะทำงานหาเงินได้เยอะ แล้วก็เขาอะทำบุญเยอะมาก ทำ ทำบุญอะ ทำบุญกับทางวัดเนี่ยเป็นล้านอะเยอะมาก เป็นคนทำบุญเยอะ แล้วก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปดื้อๆ คือแต่ว่าสิ่ง สิ่งที่เอ๋อะ คือสิ่งที่เอ๋อะรู้สึก คือเรารู้สึกประทับใจในคนคนนี้ คือเราชอบตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี และเขาก็เป็นคนที่มองคนอื่นในแง่ดี เป็นคนที่มองคนอื่นในแง่ดีอะ ส่วนหนึ่ง คือเอาเป็นว่าเราไม่รู้อะว่าตัวเราจะตายวันไหน เราไม่มีวันรู้ว่าตัวเราอะจะตายวันไหน มนุษย์ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ถ้าถ้าเป็นไปได้อะคือตัวเราอะ ก็ไม่ควรจะไป สร้างบาปสร้างกรรมก่อบาปก่อเวรทำให้ใครเดือดร้อนน่ะเพราะเราเองตัวเราเองเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหน เมื่อมีเกิดก็ต้องมีตายแล้วเมื่อเราตายไป เมื่อเราตายไปจากการเป็นมนุษย์เราก็ต้องไปจุติเกิดใหม่ ในอีกภพภูมิหนึ่ง ถ้าเราสะสมบุญบารมีมาเยอะเราก็จะไปจุติเป็นเทวดานางฟ้าแต่ถ้าเราทำบาปทำกรรมเยอะ เราก็จะไปจุติเป็นสัตว์นรก สำหรับเรื่องการนิพพาน คือเอ๋คิดว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่า คือคนที่จะนิพพานน่ะจะต้องเป็นคนที่แบบ สะสมบุญบารมีมาเยอะบวชเรียนมาเป็นพระสะสมเป็นพระ สะสมบุญบารมี คือคนที่เข้าทางธรรมได้อะ ถือว่าโชคดี เพราะว่า พลังพลังของคุณงามความดีอ่ะ จะดึงให้คนคนนั้นน่ะ ไปในภพภูมิที่ดี พลังของความดีอ่ะ มันจะดึงและหล่อหลอมให้คนคนนั้นเนี่ยมีความคิด มีความคิดไปในทางที่ดีมีความคิดไปในทางเอ่อ ไม่ไม่ทำร้ายใครอ่ะไม่ไม่เล่นการพนันไม่ติดเหล้าไม่เล่นยาเสพติดไม่ติดยาบ้ามีความคิดอยากจะช่วยเหลือสังคมมีความคิดอยากจะช่วยคน เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะ ที่เอ่อ คนคนนั้นน่ะ จะต้องตายอ่ะถ้าหากเขาเป็นคนที่มีบุญกุศลมากๆอ่ะ เขาก็จะฝันเห็น สวรรค์ฝันเห็นบ้านของตัวเองบนสวรรค์ ก็จะมาบอกแค่นี้แหละค่ะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดันฝันเห็น บ้านของตัวเองบนสวรรค์ ก็ให้ระวังให้ดี เพราะมันแปลว่าคุณน่ะ ดวงถึงฆาต กำลังจะตาย คุณสามารถ มีชีวิตบนโลกใบนี้ต่อได้ ด้วยการสะสมบุญบารมีเพิ่ม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ